เซิร์ฟสเก็ตนี่คือจริงๆอ่ะมันก็เหมือนแบบเขา fever กันที่ไทยอย่างเงี้ยครับแล้วพวกพี่ที่รู้จักกันเขาก็เล่นกันอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เลยเราก็เฮ้ยอยากเล่นเพราะมันเหมือนสเก็ตบอร์ดที่เราเล่นอย่างเงี้ยก็เลยแบบมีความรู้สึกอยากลองพออยากลองปุ๊บมาเล่นเฮ้ยชอบมันเหมือนนิดนึงตรงที่แบบเราก็เล่นสเก็ตมาเนาะมันก็คล้ายๆมันก็เลยได้
มันจะเป็นแบบ มนอันนี้เห็นไหมมันก็เสียดสีกันนะนี่หรอวะ เอออารมณ์แบบแห้งกับแห้งมาเสียดสี แรกๆนะเล่นอยู่แค่ข้างบ้านหลังบ้านตรงแถวเจ็ดสี่อ่าก็ลองเล่นๆปุ๊บเด็กก็ทักมาในแชท Facebook อะไรเงี้ยเฮ้ยพี่พี่เล่นเหรออะไรเงี้ยผมก็ซื้อนะสอนหน่อยอะไรมาเล่นคือเราอ่ะไม่ได้เล่นเป็นหรอกเอาจริงอ่ะเราเล่นสเก็ตบอร์ดน่ะ ก็ว่าอีกแบบนึงแต่พอแบบประมาณว่ามาเล่นในเซิร์ฟเงี้ย เฮ้ยผมใช้เวลาประมาณเกือบ สามถึงห้าวันเลยนะกว่าจะทำความคุ้นเคยของมันได้คือแบบประมาณว่า เฮ้ยกูจะไปยังไงกูจะโยกแบบไหนอ่ะก็เปิดใน YouTube ดูหรือว่าถามน้องที่ไทยว่าเฮ้ยมาเล่นกันยังไงวะทำไมมันเล่นกันได้อะไรอย่างเงี้ย
Say something like, As soon as it's getting longer, it should feel a little bit more stable. You know, less likely that you're gonna accidentally take it. And then you start getting into, you know, longboards. This is like
Yeah, now we do a limit of two per customer to try and keep inventory around, because then we were out of, we've been out of Carver and will remain, you know, until hopefully May, they're saying, but even that order is two months delayed because of COVID, probably the factories and the shipping um, and the demand. The, the combination of those three things has really kind of created a vacuum where you can't get these Carver skates anywhere.
ช่วงนี้โควิดก็ไม่ได้ค่อยได้ไปไหน ส่วนใหญ่แล้วพอมิ้นชวนก็คือเออมันก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่ที่ค่อนข้างดี เพราะว่าวิ่งแค่รอบสนามบาสสักสองสามรอบนี้ก็เหงื่อออกแล้วก็ถือว่าได้ออกกำลังกายทุกส่วนอะไรเงี้ย
มันไม่ได้เป็นเหมือนแฟชั่นเลยถ้าคุณได้เล่นจริงๆอ่ะมันคือ กีฬาเลยอ่ะเออมันได้ความเหนื่อยมันได้เหงื่อจริงๆถ้าไม่ลองสัมผัสก็คือไม่รู้อันนี้คือไม่ได้แบบประมาณเชิญชวนหรืออะไรอย่างงี้นะแต่ถ้าอยากรู้อ่ะเออมาลองดูได้ประมาณ